อ้อยนี่ปลูกง่ายๆนะฮะปลูกง่ายๆ โอ้เดี๋ยวตอน
68แล้ว
ครับ ป้าแมวก็68แล้ว โอ้ทำไม่ทันนี่ฮะทำไม่ทันลูกค้าเนี่ย
ทั้งปลูกทั้งขายคนก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่า เป็นไปไม่ได้หรอกปลูกเองขายเองมันทำยากนะ แต่จริงมันไม่ยากหรอก
เออครับ
เราไม่ได้ไปนั่งเฝ้ามันนี่
ปลูกแล้วก็ไป
ปลูกแล้วก็ไปไหนก็ได้
ไหนก็ได้ เออ
แปลงเลย
เราคั้นสองรอบเลยฮะ
จ้า
คั้นสองรอบ
ถ้าตอนนี้มันไม่เยอะนะเพราะลูกค้าแม่ค้ามันเยอะ
ครับ
ประมาณ700-800
700-800 ต่อวัน
เย็นก็กลับไปพักก่อนเดี๋ยวก็มา
ครับ
ทำสวน
อ๋อเย็นๆมาทำสวน
ค่ะ
อ้าวได้แล้ว
น้ำอ้อยสดๆนะหวานมาก
เปิดเรียน
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะร้อนๆผมผ่านร้านน้ำอ้อยของป้าแมวนะครับที่ท่าช้างบางกล่ำสงขลาเนี่ยนะฮะเป็นคือที่น่าสนใจก็คือว่าป้าแมวเนี่ยขายน้ำอ้อยนะฮะขายน้ำอ้อยแล้วก็ปลูกเองคั้นขายเองนะฮะน้ำอ้อยสดๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับโอ้นี่เรามาซื้อน้ำอ้อยของป้าแมวป้าแมวใช่ไหมครับ
มาซื้อน้ำอ้อยสดนะคะ จ้า
ร้านน้ำอ้อยป้าแมวนะครับน้ำอ้อยสด น้ำอ้อยสด ของน้ำอ้อยสดป้าแมวนี่น่าสนใจก็คือว่าปลูกเองขายคั้นขายเองนะฮะบีบน้ำอ้อยขายเองขาย
20 กว่าปีแล้วเนี่ย
โอ้ทำมา20 กว่าปีแล้วครับ
แต่ตรงนี้มาเพิ่งได้ปีกว่าๆค่ะ
อ๋อที่มาเปิดอยู่ตรงนี้ แต่ปลูกอ้อยเนี่ยมา20
ขายที่ตลาดนัดค่ะ
กว่าปีแล้ว
จ้า
ปลูกอ้อยขายเอง โอ้โห โอ้เป็นนี่ร้อนๆอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับมัน
กินดีนะขายดีตรงนี้
น่าจะ
เพราะว่าขายมานานแล้วถ้าเพิ่งมาขายขายไม่ได้เลิกไปทุกคนแหละ
ครับ แต่อันนี้ตอนนี้ป้าแมวนี่ขายมาหลายปีแล้ว
ขายหลายปีแล้วลูกค้าเยอะ
ครับ โหลูกค้าเยอะเป็นน้ำอ้อยสดๆ คั้นสดๆนะครับ
สวนอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนป้าแมวนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูสวนป้าแมว
เดี๋ยวสวนตรงนี้มันน้อย
ครับ
มันไม่เยอะ
อ๋อแต่มีที่อื่นอีก
มันมีที่หนึ่งมันไกลอยู่ตรงโน้นสวน
ครับผมไม่เป็นไรตรงนี้เอาตรงนี้ก็ได้ เฉพาะสวนตรงนี้โอเคเท่าไหร่ครับ
40ค่ะ
40 บาทนะครับ
นี่ชาตินี้ก็ไปทำอะไรได้
ทำปุ๋ยค่ะนู่นเอากำลังทำไปดูในสวนเนี่ยไปดูที่ทำ
อ๋อ ครับ ครับได้เดี๋ยวจะไปดูสวนป้าแมวด้วยนะฮะเอาเชฟยอดจ่ายตังค์ป้าแมวก่อน
ปุ๋ยอยู่
เก็บกินแล้ว
เอา 40 บาทครับ
ร้อนมาก
ครับ
หาตั้งต้นก่อน
หาตังทอน โอ้เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือป้าแมวนี่นอกจากขายอ้อยแล้วก็ขายน้ำอ้อยแล้วก็ขายน้ำต่างๆด้วยนะครับ ร้านตรงนี้อยู่ที่บริเวณเขาเรียกอะไรนะครับป้าแมวตรงเนี้ย
ตรงนี้บ้านเลียบหมู่หนึ่งท่าช้างค่ะ
บ้านเลียบหมู่หนึ่งตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับนี่โอเคครับ
จ้า คุณค่ะ
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนอ้อยของป้าแมวนะฮะป้าแมวนี่ก็คือปลูกอ้อยเองคั้นน้ำเคาะนะคั้นน้ำอ้อยขายเองนะครับโอ้
ขอนั่งหน่อยเขาว่า
คุณผู้ชมครับเที่ยงๆนะฮะก็มันก็เกือบบ่ายแล้วแหละนะฮะข้างหลังของผมนี่คือสวนอ้อยของป้าแมวนะครับ นอกจากสวนอ้อยแล้วก็มองไปข้างๆนี่ก็อาจจะมีสวนอย่างอื่นด้วยเนื้อที่กี่ไร่ครับป้าแมวตรงเนี้ย
ไล่กว่า
ไร่กว่าๆนะโอเคเดี๋ยวไปจะสัมภาษณ์ป้าแมวหน่อยที่หลังสวนนี่นะฮะว่าป้าแมวปลูกอะไรบ้างนะครับ นอกจากอ้อยแล้วก็ราคา รายได้จากการปลูกอ้อยแล้วก็ขายน้ำอ้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากนะฮะเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากสนใจทำนะครับเพราะว่าป้าแมวปลูกมา 20 กว่าปีเนี่ยสร้างรายได้คงหลายตังค์แล้วแหละนะครับเริ่มแรกนี่เริ่มจากขายอ้อยเลยหรือว่าปลูกอ้อยก่อน
เริ่มแรกขายเป็นยำก่อน
อืมครับ
ยำยำยำทุกอย่างอะไรยำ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 น่ะมะม่วงอะไรเงี้ย
ครับ พวกอะไรยำๆเปรี้ยวๆ
อ่าพวกยำยำค่ะ
แซ่บๆเนี่ยนะ
จ้า
แล้วทำไมนึกยังไงมาขายน้ำอ้อย
พออยู่อยู่มามันมีคู่แข่งเยอะแล้วก็เลือก
อืม
เอาน้ำอ้อยดีกว่าไม่มีใครขายตอนนั้นนะ
ครับ อ่าครับ
ขายวันนึงได้4,000จะไหมเวลาวันนัดน่ะ
อืมครับ
ตอนนั้นนะพออยู่มาอยู่มา ประมาณ4-5 ปีมีอีกแล้ว
อ่าครับ
มีคู่แข่งอีกแล้วมีเยอะใช่ไหม
มีคู่แข่งครับ
แล้วก็
อืม
ไม่ไหวแล้วตอนนี้มันแก่เอาให้ลูกไปขายที่ตลาดนัด
ครับ ครับ
เลยมาขายตรงนี้
อืม ครับ
มาขายตรงนี้ได้ปีกว่า
อ๋อตรงนี้ปีกว่าแต่ขายน้ำอ้อยนี่20
จ้ะ
ปีมาแล้ว
จ้ะ
ครับผมแล้ว เริ่มแรกที่มาขายน้ำอ้อยนี่เรารับน้ำอ้อยรับอ้อยมาหรือว่าเราปลูกก่อน
ตอนแรกอันซื้อเข้ามา
อ๋อซื้ออ้อยมา
แล้วก็ เอาไอ้พันธุ์ที่ซื้อนั่นน่ะ
ครับ
ที่มันได้ ไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะเราซื้อมา แล้วเอาไอ้นั่นมาปักไว้เอามาปลูก
เอามาปัก เอามาปลูกอ๋อครับผม
พอซื้อมาที่200-300 โล
ครับ
ก็บันเอาไปปลูก พอเอา200-300 โลเนี้ยซื้อ
อืมครับ
แล้วก็เอามาปลูก
อ๋อจากที่ซื้อเข้ามาไปรับเข้ามาตอนนั้นรับมาเขาขายเป็นกิโลหรือเป็นยังไง
ขายเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่ฮะ
กิโล4 บาทตอนนั้น
ตอนนั้น4 บาทนะครับ ขายเป็นกิโล4 บาทแล้วก็เราเสร็จแล้วเราก็มาปลูกเอง
จ้ะ มาปลูกเอง
พอปลูกเองใครเป็นคนปลูก
ปลูกเองเลยสองคนสองคนปลูก
สามีป้าหรืออ๋อสองคน สองคนตายายปลูกอ๋อครับ
จ้าปลูกเสร็จแล้วเอาไปขายน้ำพอกลับมาตรงไหนที่พอแต่งได้ก็เอาครวนดินมันทำมาเอารุ่งเช้าก็ไปอีก
ครับ อ๋อ เออเหรอทั้งปลูกทั้งขายเองทีนี้
ทั้งปลูกทั้งขายคนก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่า
อ่า
เป็นไปไม่ได้หรอกปลูกเองขายเองมันทำยากนะ แต่จริงมันไม่ยากหรอก
อืม เออครับ
เราไม่ได้ไปนั่งเฝ้ามันนี่
เออปลูกแล้วก็ไป
ปลูกแล้วก็ไปไหนก็ได้
ไหนก็ได้ เออนะ ปลูกเองขายเองวันหนึ่งวันหนึ่งรายได้นะครับอันนี้ถามจริงๆรายได้จากการขายน้ำอ้อยเนี่ย วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ถ้าตอนนี้มันไม่เยอะนะเพราะลูกค้าแม่ค้ามันเยอะ
ครับ
ประมาณ700-800
700-800ต่อวัน
ค่ะ แต่มันเป็นบางวันนะ
อืม ครับ
บางวันก็400 500มีเพราะว่าฝนมันตกถ้าฝนตกก็ขายไม่ได้ถ้าฝนไม่ตกก็1,000นั้นก็ถึง
อืม อ๋อประมาณ1,000 เอาเฉลี่ยแล้วกันเป็น1,000นะฮะ
จ้ะ จ้ะมันแต่ว่าเนี่ยนะมันมีน้ำนู่นน้ำนี้
อ๋อมีน้ำอื่นด้วย
จ้ะ
อ๋อครับผมแต่ว่าน้ำอ้อยก็สักประมาณ700แล้วกัน 700 ประมาณ 700เฉพาะน้ำอ้อยนะครับตอนนี้ปลูกอ้อยไว้กี่ไร่กี่สวน
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้น ที่ ไม่ ที่สวนโน้นประมาณ1 ไร่
ครับ
แล้วตรงโน้น4 ไร่
ครับ
ตรงนี้ครึ่งไร่
ตรงนี้ครึ่งไร่นะฮะเฉพาะที่เป็นอ้อยเนี่ยครึ่งไร่
จ้ะ จ้ะประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
อ๋อ เฉพาะที่เป็นอ้อยครึ่งไร่แล้วอีกส่วนหนึ่งอีก
เป็นมังคุดเป็นอะไรชมพู่ เข้าไปดูข้างใน
อ๋อ ไปเข้าไปดูข้างในให้ป้าเอาลุงยอดดูลูกค้าให้ดูร้านค่อยก่อน
ดูลูกค้าให้หน่อย
ถ้าลูกค้ามีลูกค้ามาก็ขายเอาเองเลย
ไม่เป็นไร ลูกค้าไม่รวยจริงก็ให้ได้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้ป้าแมวซื้อมากี่ปีแล้วครับสวนนี้
ประมาณ10 ปีได้แล้วมั้ง
10 ปีโอ้โหเดี๋ยวกี่ไร่ครับ
จ้ะ เนี่ย
ไร่กว่านะโอ้สวยมาก
ไร่กว่า ไร่ 2 งาน3 งานได้มั้ย
อ๋อก็มีทั้งอ้อยนะครับ
โน่ทำปุ๋ยหมักไว้
โอ้มีทั้งคือพอกากอ้อยขายอ้อยเสร็จก็มีทำปุ๋ยหมัก
ทำปุ๋ยหมักมาใส่อันเนี้ยจะพวกอ้อยต้นไม้เนี่ย
โอ้ โอ้เยี่ยมมากโอ้มีทั้งโอ้ที่ทำปุ๋ยหมักเอง
ชมพู่ทำปุ๋ยหมักเองนี่ชมพู่
ครับ ครับโอ
มังคุด้
ครับมีฝรั่งพันธุ์อะไร
ทุสตอ พัน
กิมจูไหมหรืออะไร
จ้ะกิมจู
อ๋อกิมจูโอ้นี่ทำปุ๋ยหมักเอง
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวลุง
เนี่ย นี่สตอ
ไม่อยู่ความจริงถ้าลุงอยู่ได้คุยกับลุงด้วย
ลุงอยู่บ้านค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวตอนเย็นมาไหม
ลุงก็เหนื่อยก็กลับไปเมื่อกี้ กลับไปเหนื่อย
อืมครับอ๋อนี่
ก็มาทำปุ๋ยแล้วก็เหนื่อยก็กลับ
ไอชานอ้อยเนี่ยเรา เอามาทำปุ๋ยอ๋อทำปุ๋ยหมัก
ไอ้นู่นหมักเสร็จแล้วคลุมผ้าไว้
ครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยังไอ้นี่ยังไม่ได้ทำ
ครับอ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปดูไร่อ้อยก่อนดีกว่าป้าไปทางนี้ แล้วอันนี้เราปลูกอ้อยเนี่ย อ้อยอย่างขนาดนี้นะครับขนาดเนี่ย ไอกี่เดือนแล้วฮะเนี่ย
อันนี้เหรออ๋อไอ้นี่มันนานแล้วเป็นปีแล้ว
ครับ อันนี้เป็นปีแล้ว
ก็ขายที่อื่นอยู่ตรงนี้เพิ่งได้เริ่มตัด
อ๋อ แล้วก็ เอ๊ะมันปลูกยากไหมฮะ
ปลูกไม่ยาก
ไม่ยากนะ
ปลูกตอนที่ว่ามีฝนลงฝนตกเนี่ย
เออ ครับ
เราไม่ต้องรดน้ำ
ระยะห่างอันนี้เราปลูกเข้าไปท่อนเดียวแล้วก็มันเป็นกอขึ้นมา
สองท่อน
สองท่อน
จ้ะเอา
สองท่อนต่อหนึ่งกอ
ที่ไอ้นี่มันแน่นๆนะไอ้นี่ตามันแน่นๆ
ครับ อืมครับ
แล้วก็มันได้หลายอัน
ครับ
สองท่อน
ไม่ ระยะห่างจากกอเนี่ย ละ
เนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้นี่
ต่
ลุงก็ทำ
อหนึ่งกอนี่กี่ต้นกี่ต้น
นี่อันนี้สองท่อนสองท่อน
อ๋อสองท่อน อ๋อสองท่อนต่อหนึ่งกอนี้อ๋อครับผม
จ้ะ
ปลูกปล่อยไว้ประมาณ8 เดือนก็สามารถที่จะหีบอ้อยได้แล้ว
8 เดือนแล้วน้ำสวย
แปด
อันนี้มันเกินแล้ว
เกินแล้วมันหวานไม่เกิน
มันหวาน
ครับ ครับ
ลูกค้ามาเนาะ
เอาลูกค้ามาลูกค้าโอ้โหลูกค้ามาครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะโอเคนะฮะโอ้เดี๋ยวจะมีเรื่องราวต่างๆมาฝากอีกนะครับที่สวนป้าแมวตรงนี้นะครับ โอ้ก็น่าสนใจนะฮะ เป็นอีกแนวอีกชีวิตหนึ่งอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อ้อยของป้าแมวก็บอกว่าไม่ตอนนี้ไม่ต้องสนใจว่าพันธุ์อะไรแล้วนะขอให้หวานก็ขายได้แล้ว สวนอ้อยตรงนี้งานกว่าๆนะครับ ทำรายได้ให้ป้าแมวใน วันหนึ่งประมาณ700 บาทในการขายเฉพาะน้ำอ้อยนะฮะแต่ว่าป้าแมวก็ขายหลายน้ำหลายอย่างนะครับ ต้นอ้อยนี่สูงมากพอต้นอ้อยสูงก็ผมว่ามันสามารถทำให้ หีบน้ำอ้อยหรือว่าบีบเอาน้ำอ้อยนี่ได้เยอะนะครับได้ปริมาณมาก อ้อยนี่ปลูกง่ายๆนะฮะปลูกง่ายๆ ทางภาคอีสานนะครับจะปลูกอ้อยเพื่อส่งโรงงานน้ำตาลนะฮะ ปลูก เป็นไร่หลายร้อยไร่เลยแหละนะครับเท่าที่ผมได้ไปดู นะฮะแต่ที่ตรงนี้ที่สวนป้าแมวเนี่ย ปลูกแค่หนึ่งงานนะครับแต่อาจจะปลูกหลายที่แต่ตรงนี้หนึ่งงานเนี่ยสร้างรายได้วันหนึ่งประมาณ700 บาทต่อการขายน้ำอ้อยหนึ่งวันนะครับ โอ้
ลุงตัดไปตอนเช้าก็พักแล้วเหนื่อย
อ๋อ โอ้โหลุงอายุกี่ปีแล้วตอนนี้
70 กว่าแล้ว
โอ้ลุงก็อายุ70แล้วโอ้เดี๋ยวตอน
ป้าก็68แล้วป้า
ครับ ป้าแมวก็68แล้ว โอ้ทำไม่ทันนี่ฮะทำไม่ทันลูกค้าเนี่ย ทำไม่ทันเลยนะครับป้าแมวบอกทำไม่ทันนี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ป้าแมวรับลูกจ้างไหม เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยสักคน
เดี๋ยว เท่าแก่
โอ้
ไม่พอกิน ลุงก็กลับไปพักผ่อนเดี๋ยวก็มาอีก
อืมครับ
มาทำสวน
อ๋อเย็นๆมาทำสวน
จ้ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเนี่ยผมก็ทำ
มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ๋อครับครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆ ผมได้โทรมา
ที่บ้านก็มีผลไม้นะที่บ้านอ่ะ
ครับ
เนี่ยที่ตรงเสานะบ้านใกล้
ไอ้ท่อนหนึ่งเราตัดได้กี่ไอ้
มันแล้วแต่
อ้อยต้นหนึ่งตัดเราตัดประมาณกี่เซนฮะประมาณครึ่งเมตรไหม50
ต้นยาว
เซน
ประมาณนั้นแหละ
อืมครับเพื่อจะหีบ ได้สะดวกนะ
จริงๆมันมีไอ้ที่ปอกอะรุ่นแบบนี้
ครับ อ๋อมีที่ปอกอัตโนมัติ
แต่ให้ลูกชายมันทำ
อ๋ออันนี้ป้ามาปอกกับมีดเอา
มาปอกไอ้นี่เอาผ่านมานะ
ครับ ครับได้
ลงมา
ไม่ผมผ่านมาเรื่อยเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้
เอาเบอร์แต่ทำแบบนี้มันไม่ดี
ทำไปเลย อืม มันช้า
มันช้าไอ้นู่นใส่ไปทั้งลำเลย
อ๋อแล้วมันก็ออกมาเป็นไอ้นี่เลย
รุน
ลุนเข้าไปเนี่ยเป็นออกมาเป็นปอกให้เราเลย
รุนเข้าไป เนี่ยปอกแบบนี้แต่ให้ลูกชายมันทำ
ครับ โอ้เยี่ยม
นี่ขั้นตอน
ครับ
วันนั้นพวกฝรั่งมาถ่าย
ขั้นตอน เออเหรอ
<laughs> มาถ่ายให้ปอกเป็นขั้นตอน
อืมใช่ฝรั่งเขาเก่งเขา
<laughs> เออ แล้วเราก็พูดไม่เป็นซะด้วย
ครับ
มาเรียก ยูยูยู
<laughs> เออ
<laughs> ไปถ่ายรูป จะถ่ายรูปหน่อย
โอ้นี่วิธีการปอกอ้อยก่อนที่จะไปเข้าเครื่องหีบอ้อยนะฮะ
ปอกแล้วก็พาไปล้าง
เป็นปอกกับมือ ปอกแล้วเสร็จแล้วก็พาไปล้างนะครับก่อนที่จะไปหีบอ้อยนะครับ
อันนี้เอาทำดูหน่อย
เอาหีบสดๆน้ำอ้อยนี่หีบเขาเรียกเครื่องหีบอ้อยใช่ไหมเนี่ย
จ้า
อันนี้เครื่องหีบอ้อยสดๆเครื่องคั้นน้ำอ้อยสดๆนะครับ
ทำสดๆนะคะอุ้ยมันยังไม่มีรองตีลืม
นี่ เอาเดี๋ยว <laughs> รีบ ป้าแมวรีบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ไปได้แก้วแล้ว
ลืม ทิ้งไปหนึ่งแก้วป้าแมวรีบ
ทีนี้หมดแล้วไม่รู้อะไรรองแล้วไม่มีน้ำอ้อยแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้กร
ครับ
อง
อันนี้รอง
แต่ว่ามันหมดแล้วนะ
ไปครับนี่เดี๋ยวป้าแมวจะสาธิตวิธีการหีบอ้อยนะครับ เดินตามไปเลย
นี่
ช่วงร้อนๆเนี่ยกินดีนักนะฮะนี่ครับนี่ใส่ลงไปครับ
นี่ครับ อุ้ย
กดเปิดเครื่องก่อนกดเปิดเครื่องก่อน
ไหน เปลือกไหน
เสียบปลั๊กเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องปุ๊บเสียบเข้าไป โอ้เสร็จแล้วน้ำมันก็จะลงมานี่น้ำมันจะลงมาตรงนี้นะครับ
น้ำมันลงมา
นี่
อ้อยสดๆไม่มีอะไรเจือปน
อ้อยสดๆไม่มีอะไรเจือปน
ไม่มีปรุง ไม่มีอะไรปรุงแต่งเลย
เราคั้นสองรอบเลยฮะ
จ้า
คั้นสองรอบ
นี่เสร็จแล้วนะ
โอ้นี่เสร็จแล้วครับผม
มีแค่คั้นเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมันมาดูหน่อย
น้ำยังไม่ลงเลย
อ๋อน้ำเอาทีนี้ก็เอาน้ำลงไปนี่เอามาใส่กระติกไว้อ๋อใส่กระติกไว้
มันน้อย นี่ น้ำมันลงเลย จ้าเนี่ยลงมาเลย
หนึ่งท่อนเมื่อกี้ได้ประมาณกี่แก้วฮะ
เนี่ยแก้วเดียวแก้วเล็ก
อ๋อหนึ่งท่อนเมื่อกี้ได้ประมาณหนึ่งแก้ว
เนี่ยแก้วเดียวนะแก้ว20 บาท มันแล้วแต่ต้น
ครับผมโอ้นี่วิธี
ต้นเล็กต้นใหญ่
โอเคโอ้ลูกค้ามาพอดีเดี๋ยวลูกค้ามาพอดีครับป้าแมว
มา
เอาเดี๋ยวขายน้ำก่อนขายน้ำก่อนนะครับลูกค้ามาพอดี
เอาเป็นแก้วนะ
อ่า
เป็นแก้ว กี่แก้วแก้วเดียว
โอ้ขายดีมากนะครับ
เหนื่อยแต่ละวันเนี่ยทำคนเดียวเหนื่อย
อ๋อทำคนเดียวเหนื่อยไม่เป็นไรครับได้นับเงิน
ค่ะ <laughs> เอาน้ำอะไรล่ะ
น้ำอ้อยสองแก้ว
อ๋อครับเดี๋ยวอันนี้ของผมเอามาก่อน
ค่ะเดี๋ยวค่ะ ค่ะเอาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียว เขาก่อน40ค่ะ ค่ะ
โอ้น้ำอ้อยหวานรับรองเพราะผมชิมแล้ว
หวาน
ลูกค้าไม่ขาดเลยนะฮะผ่าน ลูกค้านี่ไม่ขาดช่วงเลย
ไม่ขาดช่วงค่ะ
โอ้โหนี่ขนาดขายที่นี่ที่เดียว
มีลูกชายขายตลาดนัดอยู่ด้วย
อ๋อกับแต่ลูก
ตรงนั้น
ฝากช่องลูกค้าด้วย
เออให้ลูกค้า
<laughs>
ฝากลูกค้าด้วย
ดังแน่ครับคราวนี้ดังแน่เลย
อ่า อ๋อดังครับดัง
อ่า ฝาหมด เดี๋ยวฝา
อ้อยที่เรามาพันธุ์อะไรเราต้องมีพันธุ์ไหมฮะ
อันนี้มันคละหมดแล้ว
อ๋อมันคละหมดแล้วแต่มันหวานแล้ว
ค่ะแต่ก่อน มันหวานแต่ก่อนมันมีอยู่
ครับ
สุอ้อยสุพรรณ50พอนานๆก็
อืม
มันไปรวมกันหมด
ครับ ไปรวมมันกลายพันธุ์กันหมด
มันกลายพันธุ์เพราะเราไม่ได้เลือกพันธุ์มัน
ทีนี้พอหวานก็
ถือว่าขายเอง
พอหวานก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องไปเลือกพันธุ์มันละ
ไม่ต้องไปเลือกพันธุ์มาแล้ว
ครับ โอ้หวานมาก
จ้ะ หวานหวานแล้วหอมด้วย
หวานชื่นใจจริง
ของลูกค้า ลูกค้าก็กินแล้วก็ยอมทุกคนนะก็ว่าอร่อย
อืมครับ
มาแต่หาดใหญ่รู้ไหม
อ๋อเพื่อมาซื้อน้ำอ้อยโดยเฉพาะอ๋อครับ
มาซื้อน้ำอ้อยโดยเฉพาะ ค่ะ มาแต่หาดใหญ่เลยมาก็กลับหัวรถตรงเนี้ยกลับ
อ่าครับผม
ตอนเช้านู่น
โอ้นี่มาพอมายืนแป๊บเดียว
ขอบใจนะคะ
ป้าแมวรับไปแล้ว100 80บาท 100กว่าบาทแล้วผมมายืนแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เป็น100 กว่าแล้ว
ครับคุณผู้ชมครับทางภาคอีสานนะครับจะปลูกอ้อยไว้ส่งโรงงานนะฮะโรงงานเพื่อที่จะเข้าโรงงานปีหนึ่งกิโลหนึ่งถ้าว่ากิโลดีๆบางทีก็ได้บาท2บาท3บาท4บาทประมาณนี้นะครับก็ปีหนึ่งได้รายได้ทีหนึ่งแต่มาดูของป้าแมวเนี่ยนะจะทำไว้หลายสวนหลายที่นะครับก็ปลูกหมุนเวียนไปแล้วสามารถขายน้ำอ้อยได้ทั้งปี วันหนึ่ง รายได้จากการขายน้ำอ้อยประมาณ700บาทนะครับก็คิดดูเองว่า700บาท เดือนหนึ่ง7 3 21 20,000 กว่าบาทนะฮะเดือนหนึ่งเฉพาะขายน้ำอ้อยนะฮะ เฉพาะขายน้ำอ้อยเนี่ย20,000 กว่าบาทแล้วคิดดูว่าปีหนึ่งไปเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นข้อคิดเป็นแนวคิดดีๆนะครับเป็นเรื่องของการใช้ ปลูกเองขายเองนะเป็นน้ำอ้อยจากน้ำอ้อยสดจากสวนโดยป้าแมวนะครับขอบคุณที่ติดตาม march TV นะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อ้อยของป้าแมวก็บอกว่าไม่ตอนนี้ไม่ต้องสนใจว่าพันธุ์อะไรแล้วนะขอให้หวานก็ขายได้แล้ว